สี่สิบเจ็ด ครับ ข้อใดไม่ถูกต้อง choice แรก การรักษาดุลยภาพกรดเบสของเลือด ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงความข้นของไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน ตัวไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนหรือว่าตัวไบคาร์บอเนตเนี่ยมันเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับระบบ buffer นะ ระบบ buffer เนี่ยเกี่ยวข้องการรักษาสมดุลกรดเบสใช่ไหมตัวนี้ไบคาร์บอเนตไอออน ที่ตัวนี้เนี่ยสามารถทำหน้าที่เป็นตัว buffer ได้ก็เพราะว่ามันมีความสามารถเนี่ยทั้งในการให้โปรตอนแล้วก็รับโปรตอนได้นะ ในภาวะที่กรดมากเกินเนี่ยไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รับโปรตอน แล้วทำให้ความเป็นกรดในเลือดเนี่ยมันน้อยลงได้โอเคนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการรักษาสมดุลของกรดเบสได้ อันนี้ก็ถูกต้องเลย ตัวของไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนหรือว่าตัวไบคาร์บเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างมากเลยนะกับการรักษาสมดุลกรดเบส ต่อมา choice สอง เมื่อความเป็นกรดของเลือดเพิ่มขึ้นไฮโดรเจนและแอมโมเนียมไอออนจะออกจากเลือด เข้าสู่เซลล์ที่ผนังท่อของหน่วยไต เซลล์ที่ผนังท่อหน่วยไตเนี่ยเรามองง่ายๆกันเหมือนกับว่าเป็นเซลล์ที่บุอยู่ตามท่อหน่วยไตนะ ซึ่งตัวเซลล์ที่ผนังท่อหน่วยไตเนี่ยมันมีหน้าที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องเนี่ยในการรักษาสมดุลกรดเบสด้วย เดี๋ยวจะมาให้ดูตัวอย่าง สมมติว่าเรามาซูมดูเนี่ยเซลล์ในส่วนของผนังท่อหน่วยไตเนี่ยเอาส่วนของ proximal convoluted tubule นะหรือว่าบริเวณของท่อขดส่วนต้น สมมตินะว่าซูมดูตรงนี้ พี่ซูมดูนะเซลล์เนี่ยที่อยู่ผนังบริเวณโซนตรงนี้ สมมติว่าซูมดูเนี่ยเราก็จะเห็นเซลล์ของมัน เซลล์ของมันเนี่ยก็คือเซลล์เซลล์นี้ สมมติว่าตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยคือเซลล์ที่ผนังของท่อหน่วยไตส่วนของท่อขดส่วนต้นนะ อันนี้ ตรงนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องในการรักษาสมดุลกรดเบสด้วย ไม่ทำหน้าที่เนี่ยเป็นผนังที่บุเฉยๆนะ มันมีความเกี่ยวข้องเนี่ยกับกระบวนการหลายอย่างเลย หนึ่งในนั้นเนี่ยคือการรักษาสมดุลกรดเบส มันสามารถเปลี่ยนเนี่ยตัวกลูตามีนที่อยู่ภายในเซลล์ตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตแล้วก็ตัวของแอมโมเนียออกมาได้ อันนี้เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะ ในเซลล์เนี่ยของผนังท่อหน่วยไตส่วนของท่อขดส่วนต้นตรงนี้ สามารถเปลี่ยนกลูตามีนเนี่ยให้กลายเป็นอัลฟาคีโตกลูตาเรตแล้วก็กลายเป็นแอมโมเนียได้สำหรับข้อนี้เนี่ยเราสนใจในส่วนของแอมโมเนีย แอมโมเนียเนี่ยพอมีการสร้างออกมาเสร็จแล้ว จะมีการปล่อยเนี่ยออกจากเซลล์ที่บุผนังท่อหน่วยไตอยู่เนี่ยแล้วเข้าไปสู่ในส่วนของท่อหน่วยไตได้ดูตามทิศทางของมันนะ ทิศทางของมันเนี่ยแอมโมเนียเนี่ยตัวแอมโมเนียตรงนี้ พอสร้างเสร็จเนี่ยก็จะออกจากเซลล์บุบุผนังท่อหน่วยไตตรงนี้ แล้วก็เข้าสู่ช่องว่างเนี่ยภายในท่อหน่วยไต อย่างนี้นะ มันจะมีการปล่อยเนี่ยแอมโมเนียเข้าสู่ส่วนของภายในท่อได้โอเคไหมแอมโมเนียเนี่ยถูกปล่อยเข้าอยู่ในท่อ ก็ปนมาเนี่ยแล้วท้ายสุดก็จะกลายไปว่าปนมาอยู่กับปัสสาวะได้ อันนี้เป็นกระบวนการนั่นในการปล่อยแอมโมเนียเนี่ยให้ออกไปกับในส่วนของปัสสาวะ แต่ทีนี้ในส่วนของท่อหน่วยไตเนี่ยพอได้พอแอมโมเนียเนี่ยปล่อยมาแล้วในท่อหน่วยไตเองก็มีตัวของโปรตอนเนี่ยอยู่ภายในท่อหน่วยไตด้วย ท้ายสุดเนี่ยแอมโมเนียสามารถรวมตัวเนี่ยกับตัวของโปรตอนตรงนี้ แล้วกลายเป็นแอมโมเนียมไอออนได้เหมือนกันโอเคไหมอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะภายในท่อหน่วยไต เราจะเห็นว่ากระบวนการเนี่ยผลิตตัวของแอมโมเนียมไอออนเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เลือดเนี่ยส่งแอมโมเนียมไอออนเข้าสู่ในส่วนของปัสสาวะโดยตรงนะแต่ว่าเป็นการที่ส่วนของเซลล์เนี่ยที่บุอยู่ตามผนังท่อหน่วยไตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนกลูตามีนให้กลายเป็นแอมโมเนียก่อนและมีการปล่อยแอมโมเนียเนี่ยเข้าสู่ช่องว่างภายในท่อหน่วยไตและแอมโมเนียก็เปลี่ยนกลายเป็นแอมโมเนียมไอออนได้เห็นไหมกระบวนการเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการส่งต่อเนี่ยแอมโมเนียมไอออนจากเลือดเนี่ยเข้าสู่ท่อหน่วยไตโดยตรงแต่ว่าเป็นการผลิตเนี่ยตัวแอมโมเนียมไอออนโดยเริ่มต้นเนี่ยจากการผลิตในส่วนของตัวแอมโมเนียเนี่ยภายในเซลล์บุผนังท่อหน่วยไตก่อนซึ่งมันก็จะขัดเนี่ยกับข้อความใน choice สองนะ choice สองบอกว่าตัวแอมโมเนียมไอออนเนี่ยแอมโมเนียมไอออนนะแอมโมเนียมไอออน หรือว่าตัว เอ็น เอช สี่ เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันออกมาจากเลือดโดยตรงซึ่งไม่ใช่เห็นไหมเมื่อกี้ชี้ให้ดูแล้วว่าแอมโมเนียมไอออนเนี่ยไม่ได้ออกจากเลือดโดยตรงนะกระบวนการคร่าวๆของมันเนี่ยก็คือมีการผลิตเนี่ยตัวแอมโมเนียจากเซลล์ที่บุอยู่ตามผนังท่อหน่วยไตก่อนแล้วก็มีการปล่อยแอมโมเนียออกและแอมโมเนียเนี่ยก็จะมีโอกาสเปลี่ยนกลายเป็นแอมโมเนียมไอออนได้ กระบวนการอื่นเนี่ยก็พอมีนะในการปล่อยแอมโมเนียมไอออนเนี่ยเข้าสู่ในส่วนของท่อหน่วยไตเหมือนกันแต่หลักๆก็เนี่ยตัวแอมโมเนียมไอออนจะไม่ได้มีการปล่อยจากเลือดเนี่ยเข้าสู่ท่อหน่วยไตโดยตรงนะกระบวนการแบบนี้จะไม่มีดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็เลยถือว่าผิดนะ แอมโมเนียมไอออนเนี่ยไม่ได้ออกมาจากเลือดโดยตรงโอเคไหมผิดที่ส่วนนี้ ไม่ได้ออกมาจากเลือดโดยตรงนะ ก็ตอบข้อสองได้เลย ส่วน choice สามบอกว่าเมื่อเซลล์ที่ท่อหน่วยไตเพิ่มการดูดกลับโพแทสเซียมไอออนภาวะเลือดเป็นกรดจะลดลงอันนี้ก็เป็นกระบวนการนึงที่สามารถพบได้ เซลล์เนี่ยสมมติว่ามาดูในส่วนของ collecting duct นะเซลล์ที่บุเนี่ยในส่วนของผนัง collecting duct บ้างในส่วนนี้เนี่ยเซลล์ของมันก็มีกระบวนการอย่างหนึ่งในการสามารถเนี่ยรักษาความเป็นรักษาสมดุลกรดเบสอยู่ก็คือมันสามารถมีการ เกิดการแลกเปลี่ยนไอออนเนี่ยระหว่างตัวของโพแทสเซียมไอออนกับตัวของไฮโดรเจนไอออนหรือว่าตัวโปรตอนได้กระบวนการเป็นตรงส่วนนี้ มันจะมีกระบวนการเนี่ยที่สามารถปล่อยตัวของโปรตอนเนี่ยออกจากเซลล์ที่อยู่อยู่ในส่วนของบุผนังท่อหน่วยไตเนี่ยออกไปสู่ปนกับปัสสาวะและมีการดูดกลับเนี่ยโพแทสเซียมไอออนเข้ามาชดเชยประจุแทนลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้มีการลดนะความเป็นกรดเนี่ยในเลือดน้อยลงได้เพราะว่าโปรตอนเนี่ยจะถูกปล่อยให้ระบายไปกับปัสสาวะจริงไหมโปรตอนเนี่ยพอถูกปล่อยออกจากท่อตัวส่วนของเซลล์ที่บุผนังเนี่ยมันก็จะปนไปกับปัสสาวะพอปนไปกับปัสสาวะเนี่ยร่างกายของเราก็จะมีโปรตอนน้อยลงพอโปรตอนน้อยลงเนี่ยภาวะเลือดเป็นกรดก็จะลดลงไปด้วยโอเคนะ ส่วนสำคัญคือส่วนนี้ อันนี้นะ เป็นการแลกเปลี่ยนไอออนเนี่ยแลกเปลี่ยนโปรตอนกับตัวของโพแทสเซียมไอออนนะโปรตอนที่ถูกปล่อยออกไปเนี่ยจะปนไปกับปัสสาวะปล่อยออกไปเนี่ยตามท่อหน่วยไตปนไปปัสสาวะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการขับโปรตอนออกได้เลือดของเราเนี่ยก็เลยมีภาวะที่เป็นกรดน้อยลง โอเคนะกระบวนการอย่างก็คือว่าเป็นการรักษาสมดุลเนี่ยกรดเบสอย่างหนึ่งเหมือนกันอันนี้ถือว่าถูกต้องต่อมา choice สี่ในภาวะไตวายเลือดมักจะเป็นกรดมากกว่าเบสอันนี้ก็สมเหตุสมผลนะเราจะเห็นเนี่ยบทบาทในการรักษาสมดุลกรดเบสเนี่ยของตัวหน่วยไตคือ มันช่วยในการลดความเป็นกรดเนี่ยให้กับเลือดนะ ไม่ให้ร่างกายเนี่ยมีความเป็นกรดสูงเกินไป อันนี้เนี่ยเป็นบทบาทสำคัญของหน่วยไต ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยไตมีปัญหาหรือไตวายเนี่ยมันก็จะทำให้การลดความเป็นกรดเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้นจริงไหมพอเราไม่สามารถลดความเป็นกรดในเลือดได้เนี่ยเลือดของเราก็เลยกลายว่ามีความเป็นกรดสูงขึ้นมาแทน อันนี้ถือว่าสมเหตุสมผลเลยนะ หน่วยไตเนี่ยมีบทบาทอย่างมากในการลดความเป็นกรดให้กับเลือด หน่วยไตมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยเลือดมีโอกาสเป็นกรดสูงขึ้นมา โอเคนะ choice สี่ก็ถือว่าโอเค ก็ตอบข้อ สอง นะ ข้อนี้ถือว่าเป็นการหยิบเอาประเด็นรายละเอียดเนี่ยที่มปลายเราไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะ การรักษาสมดุลกรดเบสโดยตัวหน่วยไตเนี่ยมปลายเราไม่ค่อยสนใจเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยเท่าไหร่ แต่ว่าข้อนี้เขาต้องการให้เราเจาะเนี่ยเกี่ยวกลไกมากพอสมควรเลย ก็ต้องมีการหยิบยกเนี่ยกลไกพวกนี้มาให้เห็นภาพมากขึ้นนะ ทั้งเรื่องของการที่มีการแลกเปลี่ยนไอออนเนี่ยระหว่างตัวของโปรตอนกับโพแทสเซียมไอออน รวมไปถึงการระบายเนี่ยตัวแอมโมเนียมไอออนออกเนี่ยในมปลายเราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ แต่ว่าข้อนี้ต้องการเจาะรายละเอียดมากพอสมควร ก็เลยต้องอธิบายเนี่ยให้เห็นภาพประมาณหนึ่งนะ ถือว่าเป็นการเสริมเนี่ยประเด็นตรงนี้ให้ภายในข้อนี้ไปเลย